สวัสดีครับ สวัสดี เช่นเคยนะครับกับช่างต้อมนะครับคนขายสุ่ม ก็เปลี่ยนชื่อเป็นคนขายสุ่มสั้นๆนะครับไม่มี Family แล้วเอา Family มันมัน ใช่ละแบบหลายคนละผมคนขายสุ่มขายกรงนกเนาะ เอาแบบสไตล์แบบ เป็นคอนเซปต์ของช่องของช่างต้อมเนาะวันนี้ ก็ ลมหนาว ลมหนาวพัดโบก โปรยผิวดูแล้วด้วยใสๆเข้ากับดอกคูณกำลังบานนะสีเหลืองสวยอยู่หน้าบ้านนะ ก็ เข้าเรื่องนะครับมัน กรงนก ใบที่เจ็ดของเดือนนี้ ใบที่เจ็ดของเดือนนี้คือเป็นทรงฟักทองใบที่สอง ที่ เอฟ ซี ได้สั่งมานะครับ ก็เรียงคิววางคิว ตามคิว ก็เสร็จใหม่ๆตอกไม้ไผ่ ยังเขียวอยู่นะครับเพราะว่า ยังไม่ได้ตากแดดเนาะเพิ่งจะมีแดดวันนี้ โชคดีที่มีแดด ถ้าตกอีกสักวันหนึ่ง กรงนกมีปัญหาแน่นอน ก็ โอเควันนี้มีแดดพรุ่งนี้ก็จะมีอีก ก็จะได้ตากแดดเนาะ ยังเขียวอยู่เลยครับ ยังเขียวอยู่เลย เนาะ กล้องมันอาจจะลางๆไปเนาะแต่ ตอกมันยังเขียวยังไม่ได้ตากแดดเนาะอันนี้เสร็จเพิ่งเสร็จครับ เสร็จช่วงประมาณ บ่ายโมง นะครับ ลายมันยังเขียวอยู่ ลายยังเขียวอยู่เนาะพอพรุ่งนี้ก็จะตากแดด เสร็จ ใบที่สอง แต่เป็น ใบที่สองของทรงฟักทองแต่เป็นใบที่เจ็ดของล็อตนี้เนาะของเดือนนี้พรุ่งนี้ กำลังตอนนี้ช่างต้อมกำลังขึ้นใบที่แปด จะเป็นฟักทองใบที่สาม พอเสร็จฟักทองใบที่สามก็จะขึ้นทรงถังวายทรงกองเนาะ จะขึ้นทรงกองเลย ก็ทรงกองจะมีอยู่สี่ใบ ก็จะเร่ง จะเร่งทำให้ได้เดือนละสิบสองใบ ถ้ามีเวลาก็จะเร่งเร่งไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้เป็นไม้ประดู่เนาะ ไม้ประดู่ประมาณ คงคงแห้งแล้วล่ะ ก็แห้งคงจะไม่หดไม่อะไรก็ประมาณเดือนหนึ่งเนาะ ไม้นี้ ก็นาน เป็นไม้แกนแกนมันน้ำก็แข็ง ก็มาทำเป็น ผมจะทำแบบนี้เนาะ ผมจะไม่ขึ้นกลึงขึ้นอะไรมันมันดูแล้วมัน จะเป็นสไตล์ของผมเองแต่ถ้าใครสั่ง แต่ ผมจะทำตามสไตล์ของผม แล้วก็อาจจะมี รูปแบบ อาจจะใช้หัวกลึง แป้นกลึงเนาะแล้วก็ เป็นหัวกลึงไม้ประดู่ทั้งชุดเนาะหัวมัน แล้วก็คอนไม้ประดู่ประตูกรไม้ประดู่ แล้วข้างล่างนี่ก็ไม้ประดู่หมด แล้วจะมีผ้า เป็นอุปกรณ์ตกแต่ง เป็นผ้าคลุมเนาะ เป็นลายสีเนาะผมจะทำ อันนี้ชุดหนึ่งฟักทองชุดหนึ่ง แล้วก็ทรงกองชุดหนึ่ง แล้วก็ชมพู่อีกชุดหนึ่ง ผมจะสั่ง แป้นมาต่างหากเนาะ จะสั่งแป้น ทำแต่ราคานี่ บอกไว้ก่อนนะครับ สองพันห้าร้อย ขึ้นไป นี่ครับแต่ใช้ เป็นไม้อย่างดีตกแต่งเนาะ แต่ราคานี่จะแพงหน่อย ก็ไม่เกิน สามพัน นะครับ เนาะ ผมจะไม่ผมจะกดลงจะไม่ให้ จะไม่ให้เกิน สามพัน เพราะว่ามันจะแพงไป ผมก็ เข้าใจเนาะ ถ้าเป็นอุปกรณ์ของผมหาเอง ราคานี้ครับราคานี้ อยู่ราคานี้ไม่ขึ้นไม่ลง จะเก่าจะใหม่จะนานเท่าไหร่ก็ราคาเท่าเดิมเนาะ แต่ถ้าได้เปลี่ยนอุปกรณ์ตกแต่งหน่อย ก็จะแพงขึ้นมาเนาะแป้นนี่เป็นไม้ประดู่เนาะ แป้นเหยียบประตูผมจะใส่ทุกอันในล็อตนี้ ถ้าใครไม่เอาก็คือหักออก ก็แค่นั้นนะครับผมใส่ไม่แน่น เท่าไหร่ แต่ส่วนใหญ่คงจะชอบกันเนาะ ก็จะให้ดูก้นมัน โอเคนะครับ ก้นนี้ผมจะใส่ ใส่ลิ่มแล้วก็ใส่ขอบข้างในเพื่อความแข็งแรงของก้น แล้วติดลิ่มให้แน่น ตัวนี้เนาะ แล้วขอบตรงนี้ อันนี้ก็ไม้ประดู่นะครับ แล้วตัวนี้ก็ใส่ไม้ ผมใส่ลิ่ม ทุกเส้นยิงยิงติดกาวทุกเส้นเนาะ เพื่อความแข็งแรง แล้วตัวนี้ก็เพิ่ม ที่ลดระดับลงเพราะว่าจะได้เก็บขี้นกแล้วก็ขี้นกจะมันจะไม่ จะไม่ขึ้นมาหาคอนเนาะ เวลา มันดีกว่าตีนที่ ก้นที่ตรงๆผมว่ามันดูแล้วมัน มัน มันดูเรียบง่ายเกินไปดูไม่มีราคา ถ้าทำแบบนี้มันก็ดูแบบ เออมันจะเป็นคลาสสิก เออคลาสสิก ตามสมัยนะครับปีสองพัน ปีสองพันยี่สิบสองเนาะ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าหรือเปล่า ก็ ตัวนี้ ลดลงให้มันเล็กลงเนาะ ผมว่า เล็กมากตัวนี้ จะได้ไม่เกะกะตาเนาะลูกตาดูแล้วก็สวยงามดี เป็นไม้ประดู่เนาะ โอเค เสร็จอีกใบหนึ่ง ผมก็จะลง ให้ดูอีก ทีหนึ่งนะครับให้ติดตาม กรงนกของ เอฟ ซี หรือว่าลูกค้าที่สั่งมาเนาะ ว่าไปถึงไหนได้หรือยังเพราะว่า มันมาติดช่วงโควิดตอนคุณแม่เขาติดโควิดก็ กลัวจะไม่ทันใจเสียเหมือนกันแล้วก็เครียดเครียดก็ มันความเครียดมันลงกระเพาะ แล้วเป็นกรดไหลย้อน มันเหนื่อย เวลาเป็นโอ้โหโคตรทรมานเลย ก็ก็มี เอฟ ซี ที่เขามาบอกสูตรว่าเออ เป็นกรดไหลย้อนต้องทำยังไงยังไงเนาะตามสูตรตำราตำรับ ของสมุนไพรโบราณเนาะของ ภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะก็ต้องขอบคุณนะครับที่ อุตส่าห์โทรมาบอก ช่างต้อมเนาะ ก็ถ้าเป็นครั้งหน้าก็จะเอาลองมาเก็บไปใช้ดูนะครับเนาะตั้งแต่ต้องขอบคุณมากๆที่ เอ่อ <coughs> ก็ยังดียังมีคนเป็นห่วง อ่าตอนนี้ ก็น้ำหนักลด ไปก็ประมาณสามกิโล ก็ผอมลง ก็ มันมีอันนึงที่ มันจะไม่มีแต่กระเพาะนะมันจะมี เรื่องเกี่ยวกับพยาธิด้วย พยาธิมันออกมาแบบไม่รู้ตัว ก็กินยาลงไปก็รู้สึกว่าเบาตัวลงก็ดีขึ้นท้องนี่แวบลงไปแล้ว ก็โอเควันนี้ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวติดตามคลิปหน้านะครับ ทรงกองใบที่สามที่ เอฟ ซี สั่งมา ถ้าเสร็จแล้วผมก็จะมาอัดลงคลิปแบบนี้เนาะ ก็ เดี๋ยวฟักทอง ให้ติดตามดูนะครับว่า ผมจะสอน ทุก ขั้นตอนนะการทำทรงฟักทองเนาะ ก็จะลงคลิปเลย ก็โอเควันนี้ก็รบกวนเก้านาทีนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอให้รวยๆนะครับสวัสดีครับ